สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูอิงจะพามาเบิงลูกชายของเจ้ายอดเพชรนะคะ <laughs> อ่า ลูกชายเจ้ายอดเพชรตัวนี้นะคะ เป็นตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ได้ได้ทั้งอุทัยและได้ทั้งเพชรอุดรอยู่ในตัวเดียวกัน แข้งขาใหญ่ เขาใหญ่ เจ้าเนื้อนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าตัวแม่เราก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง คอกนะคะก็อยู่อำเภอหนองพอกนี่เองนะคะ ของคุณพี่เชือกทองคำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลย เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะพี่น้อง เด็ดขนาดเลยค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>
<laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ อ่าสืบเนื่องจากคลิปล่าสุดของครูอิงนะคะ ที่ครูอิงได้ไป อ่าถ่ายทำนะคะพาพี่พาน้องไปเยี่ยมเจ้ายอดเพชรและก็ไปเยี่ยมลูกของเจ้ายอดเพชรอยู่ใน อ่าฟาร์มของ อ่าละเอียดฟาร์ม มื้อนี้นะคะครูอิงก็ ถือโอกาสพาพี่พาน้อง มาเบิ่งลูกชายเจ้ายอดเพชรอีกตัวหนึ่งที่เด็ด นะคะเด็ดคักเด็ดแน่พี่น้องนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ อ่าสิให้แม่ นะคะได้แนะนำตัวเจ้าของก่อนว่าแม่เฮาซื้อหยังบ้านเฮาอยู่ไสคอกเฮานี่อยู่พิกัดใดอยู่จังหวัดใด นะคะโอเคค่ะคุณแม่แนะนำตัวกับพี่น้องเฮาแหน่
จ้า แม่หนูนาทุลีบ้านเหล่าคูมันจ้า
บ้านเราคุณมันเนาะ
จ้าเรา
อยู่อำเภอหนองพอกเนาะค่ะเนาะ
จ้า เออ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
ค่ะ แม่นค่ะฟาร์มเฮานี่ซื้อหยังก็ค่ะ
เชือกทองคำจ้า
เชือกทองคำนะคะซึ่งเชือกทองคำนี่นะคะก็เป็นซื้ออ่าช่อง อ่ายูทูบเบอร์นะคะเชือกทองคำ Channel เพิ่นก็มีช่อง นะคะ YouTube ของเพิ่นอีกช่องหนึ่งคือกันซึ่งมื้อนี้อ้ายเชือกทองคำเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปธุระอยู่อุดรธานีควีนก็เลยได้โทรประสานงานเพิ่นว่าขออนุญาตเข้าเยี่ยมน้องลูกชายแหน่นะคะเออแม่เฮาเลี้ยงควายมานี่ ฮอดมื้อนี้ได้จักปีแล้วค่ะ
สิสามปีแล้วบ่จ้ะ
โอ้สามปีแล้วเนาะ
สามหรือสี่นี่ล่ะแม่ก็จำบ่ค่อยได้
อืมค่ะค่ะแม่ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้จังซี่แม่นบ่ค่ะ
<coughs> จ้า
เป็นผู้เบิ่งให้เนาะ อ่าตอนนี้เฮาก็เห็นสามคอกเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แต่พี่น้องมีแม่ใหญ่แม่เด็ดตัวนึงใหญ่แฮงเนี่ยอยู่ข้างหลังครูอิงนี่นะคะถ้าบอกว่าร้อย ร้อยห้าสิบคิดว่าร้อยห้าสิบขึ้นฮอดค่ะเพิ่นนี่ นะคะลูกเพิ่นขึ้นเขาไปเล่นข้างในกับหมู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจังสิได้เห็นลูกเพิ่นนะคะ เฮาเอาแม่เพิ่นออกมาเลยบ่ค่ะแม่
จ้ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยค่ะ
อือฮึ
ไปลามาอ่าเห็นบ่ค่ะใหญ่คักค่ะเบิ่งแน่ คือแม่นี่แม่เด็ดแม่ใหญ่คักใหญ่ใหญ่เบิ่งแน่ค่ะนี่ยาวยาวคัก อ่า ยาวแล้วก็หนางามค่ะเทิงยาวเทิงกว้าง แล้วก็ไอ้เขาเอิ้นมันหยังก็ อ่ากระดูกเชิงกรานด้านหลังเห็นบ่ค่ะเนี่ยกว้างค่ะแม่นี่นี่ร้อยห้าสิบขึ้นบัดนี้ลูกชายเพิ่นค่ะบัดนี้ อ่าลูกชายเพิ่นอยู่ข้างนอกค่ะ อื้อยาวคักแม่เราใหญ่ก็ซำพอเนี่ยค่ะที่เด็ดเลยน้องซื้อหยังค่ะแม่นี่
น้องสอ สรพงษ์
คะ สรพงษ์
แม่
<laughs> ชื่อดาราด้วย
<laughs>
หมู่เจ้าเบิ่งนี้พี่น้องเจ้าเบิ่งเขาเขาบักใหญ่เลยกับบ้านก็ใหญ่คัก ฮู้มีขวัญสองทางด้วยนะคะขวัญสองทางคู่คือพอเรา ปกติเด้อค่ะเท่าที่เฮาเคยเห็นนี่ถ้าเกิดเอ่อควายน้อยที่เขาใหญ่ๆจังซี่ส่วนใหญ่จะเป็นควายโค้งควายโค้งนี่หมายถึงว่าจะมาแต่กระดูกเนื้อหนังจะบ่ค่อยมา แต่ลูกเจ้ายอดเพชรตัวนี้นะคะเจ้าสรพงษ์นี่เบิ่งแหน่
มามา
เนื้อหนังคือมาเลยค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ แข้งขาใหญ่ตึบเนื้อหนังมาพร้อมกับกระดูกมากับ โครงสร้างใหญ่นั่นหมายความว่าลูกชายเจ้าสรพงษ์ตัวเนี้ย ได้ทั้งอุทัยและได้ทั้งเพชรอุดรค่ะ ใหญ่คัก ตอนนี้อายุเพิ่นคือสิบเอ็ดเดือนค่ะเจ้าสรพงษ์นี่แม่เพิ่นก็คือแม่กึ่งอะค่ะนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะเอ้ยใหญ่คักมึงเลย มาเฮามาถ่ายเบิ่งลูกเราคักๆก็ซ้ำพ่อ เราใหญ่ นะคะแม่เราใหญ่ค่ะแม่เราเป็นลูกเจ้ากึ่ง นะคะ แต่กับปลายหางนี่ได้ทั้งอุทัยเลยเด้อค่ะเพราะว่าสิบ่หางผัวยาวคือคือหมู่นะคะสิบ่ยาปลายหางนี่สิบ่ยาวคือได้เพชรอุดรจะได้ทั้งอุทัยหลายแต่อย่าง แต่เนี่ยคือได้ คือเขาได้เจ้าเนื้อพร้อมได้เจ้าเนื้อพร้อม คือพอเขาค่ะ ถ่ายก็มาค่ะ บ่มาแต่โค้งนะคะ บ่มาแต่กระดูกเด้มาเบิดเลย นะคะมาคำละ ย่างหามุมเด้อพี่เด้อ <laughs> เพราะว่าเราบ่ทันได้สนเข้าค่ะนะคะเราอยู่กับแม่เราบ่ทันได้สนเข้า หู้คักค่ะหู้หลายสรพงษ์ครับ หันมาลูก หันมาลูกเร็ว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  แม่นี่ท้องไปค่ะแม่นี่
ผมแต่ผสมได้จักมื้อล่ะ
โอ้กะซัมพ่อเนาะเพิ่นจังวนอยู่สงสัยเพิ่นบ่ทันลงบ่ ยาวแม่พันธุ์ในคอกเพิ่นมีแต่ตัวยาวๆนะคะมีตัวยาวๆแล้วก็อ่างอ่างยาวๆลึกๆแม่พันธุ์เพิ่นเลือกนี่นะคะก็คือถือว่าเด็ดอยู่ นะคะเพิ่นเลือกได้ดีอยู่สำหรับแม่พันธุ์ เพราะว่าเบิ่งแต่ละตัวนี่ก็คืออ่างใหญ่ยาวกว้างลึก นะคะ เพราะว่าเพิ่นอาศัยมาเอาลูกมามาทำลูกว่าซั่นเถาะนะคะเฮาต้องเน้นที่แม่พันธุ์ เอ้าเบิ่งคักๆเป็นได้พี่ หันหน้ามาตัวบักลูกลูกครับสรพงษ์ครับหันหน้ามาตัวลูก เดี๋ยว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 สนใจโอ้ยแม่ก็ย่านโตโตก็หยอกแห้ง มา
<laughs>
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เบิ่งจงจูงแม่นี่ออกบ่
เออแม่น
เพิ่นจังสิออกจากแจ มาลูกมา เบิ่งโอ้เสือกอยู่พุ่น
ฮู้
เพิ่นเป็นแม่เราเก่ามั่งนี่เพราะว่าเบิ่งแต่เขา แม่สายอีสานเราเก่าได้สายเพชรอุดรมานำเบิ่งเบิ่ง อย่าเฝ้าหยอกแม่ ใหญ่คักเขาก็ได้ก็ย่าน
เพิ่นจะเข้าไปทางใน <laughs>
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เออ
ปิดไว้ซะก่อน
<laughs>
เพิ่นสิเข้าไปหา
เออ
ปิดไว้ซะก่อน นั่น อ่าบาดนี้เฮาลูกอย่าไปทางพุ่นนี่เร็ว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 
<laughs>
เออ นั่นเบิ่งเขารถค่ะนี่
พี่มาพี่
เบิ่งเขารถค่ะนี่
มาพี่ พี่มาเดิน้พี่
โอ แม่ก็ เลี้ยงควายได้ดีเนาะเบิ่งแหน่ขนาดตัวใหญ่เราก็เลี้ยงได้เบิ่งได้เพราะว่าควายใหญ่ค่ะควายใหญ่ที่มีสายเลือดมันมันเชื่องค่ะ นะคะโดยเฉพาะไอ้เจ้าของที่จับจับลูบๆค้ำๆคู่มือ นะคะมันจะฮู้
ฮู้ เออฮู้
คักเบิ่งแหน่หั่นเฮ้ยเบิ่งตัวบัดนี้เทิงแม่เทิงลูก
<laughs> อือฮู้
ปาด เนี่ยล่ะพี่น้องลูกชายเจ้ายอดเพชรนะคะได้ทั้งอุทัยได้ทั้งเพชรอุดรนะคะ อายุแค่สิบเอ็ดเดือนนะหล่อมาก พี่ถ่ายถ่ายคลิปไอ้ถ่าย ถ่ายรูปไอ้ ถ่ายภาพนิ่งให้น้ำหน่อยครับผมครับอย่าหยอกแม่แห้ง เงยหน้าขึ้นนะเร็วเขาใหญ่แห้ง เขาใหญ่คักเบิ่ง หันหน้ามาดิหันหน้ามาหันหน้ามาเออนั่นไงนั่นไงนั่นไง ง่าย นั่นลูกแม่เพิ่น เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่เขาคอกอีกแล้ว อย่าเฝ้าเขาลูกอย่าเฝ้าเขาเด้อ โอเคค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเด้อค่ะพี่น้องครูอิงพามาเบิงลูกชายของเจ้ายอดเพชรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นโตเด็ด พ่อเอ่อเลือด เลือดเทิงแม่ นะคะเทิงพอถือกันก็จะออกมาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องออกมาจังสี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าแม่ใหญ่ก็ถือว่าได้เปรียบว่าสันเถาะเนาะค่ะเนาะ ได้เปรียบ โดยเฉพาะตัวผู้เพิ่นบอกว่าตัวผู้เนี่ยถ้าแม่ใหญ่จังสี่นะคะเพิ่นจะใหญ่เลยยังจังได๋ก็ใหญ่ ใหญ่กว่าแม่อยู่แล้วนะคะ เป็นจังได โอ้ใหญ่คัก จังได๋ก็ใหญ่เกินแม่อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันจะบ่มีเพดานดันไว้นะคะคือแม่แม่น้อย นะคะ อ่า อย่างขี้ไล่ในคอกเฮาก็ให้มีแม่ใหญ่จักโตหนึ่งค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นโตหนึ่งนี่คือคักแล้วนะคะเพื่อหยังอ่าเพื่อว่าอ่าเฮาผสมกับพ่อพันธุ์ใหญ่ๆดีๆแล้วเลือดมันถือกันมันก็จะออกมาจังซี่ นะคะแบบนี้เลย นะคะและที่เหลือก็คือแม่พันธุ์ที่เฮาพอจะซื้อได้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะและก็เป็นแม่ที่ส่งลูกก็ให้ลูกใหญ่ได้คือกันนะคะ โอเคค่ะเบิ่งแนวหนูอุ้ยคัก คักแล้วนะคะมักคักแล้ว ถามว่าเพิ่นเปิดไว้บ่เพิ่นก็เปิดไว้อยู่แต่ต้องโทรถามเพิ่นเองเดี๋ยวครูอิงสิขึ้นเบอร์โทรของอ่าเชือกทองคำ Channel ไว้ให้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวครูอิงจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ไผไผมักอยากมาเบิ่งอยากมาเยี่ยมอยากมาเล่นนำเพิ่นนะคะหรืออยากมาถาม ก็โทรหาเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะนะคะไปแล้วไปหาจังตากล้องแล้ว มาบัดนี้เฮาสำหรับมื้อนี้นะคะครูอิงต้องขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะที่เพิ่นได้เสียสละเวลานะคะ มาจูงควายมาจับควายนะคะให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะ อ่า เอฟ ซี ของครูอิงนะคะช่องครูอิงฮักควายนะคะ สำหรับมื้อนี้ครูอิงกับแม่นะคะต้องลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
<chuckles>
<laughs>